ไม่ได้ชอบมง
เฮ้ย หลุดแล้ว นี่เออ
เนี่ยตอนเย็นไม่ต้องมาเลย
พี่เขาบอกว่าถ้าเกิดดีๆกำรวมต้องได้ร้อยสามสิบ
ยายมาเย็นอ่ะ
ถ้าน้ำหนักดี
ก็ไม่ได้
โอ้ยสิบเกียนเก้าสิบขาดสิบถังก็สิบเอ็ดเกียน ได้ราคา เจ็ดเก้าอ่ะ อืม
ก็เหมาเหมาทั้งหมด
เหมาเหมารวมทั้งหมดเลยตีทีเดียวแล้วก็ไม่ตีละ เกือบสิบเอ็ดแล้ว อ้าวตาจ่อยขับรถพี่นาค
ผมเชื่อมั่นเนี่ย
ก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนก่อนเลยนะครับผมอ่าวันนี้นะครับเรามีงานนะฮะ สามคันเดินส่งก็มาสามคันแล้วเมื่อคืนฝนตกเลยครับน้ำขังเยอะเลย ออกสายหน่อย ก็ สี่โมงครับถึงนาก็น่าจะประมาณใกล้ๆห้าโมง กว่าจะย้ายรถเสร็จเทรลเลอร์มีสองคันนะ อ่ะเดี๋ยวเจอกันหน้างานฮะ เขาให้ไปหมดอ่ะเขาบอกเดินส่งข้าว โอเคครับคันแรกนะฮะมาถึงนาแล้วนะครับเดี๋ยวผมต้องย้อนกลับไปเอาอีกคันหนึ่ง ก็จะพอดีครับ นี่ฮะนาอยู่นู่นด้านในนู่น ชุดวัดหงส์ ก็จะเริ่ม งวยเริ่มเหลืองกันแล้วเริ่มมีเกี่ยวกันแล้ว แล้วก็ไล่ไปทางวัดหาดนะครับ แล้วไปทางโซนวัดด่าน ไปเดี๋ยวกลับไปเอารถอีกคันหนึ่งครับ เดี๋ยวเมื่อคืนฝนตกแล้ววันนี้แดดก็เลยยังไม่ดีครับข้าวยังเปียกอยู่เลยนู่นเขามากันสองคัน เดี๋ยวเราไปก่อน โอเคครับคันสุดท้ายครับ อืม ดี ไปเดี๋ยวเจอกันหน้างานครับ ดูครับเขาล่อคนละอุ้มเลยครับ กว่าเราจะไปกว่าเราจะเอารถมาถึงนานะฮะนี่ตรงนี้ลากมาข้างในครับแม่ข้าว เหลืองสวยกิ๊บเลย ของลุงน้อยน่าจะเป็นเบอร์ยี่สิบครับได้ดีแน่นอนฮะ นาดำ อึก นี่ก็ข้าวหอมเนี่ย เนี่ย เม็ดอ้วนๆสันๆเนี่ย นะครับเดี๋ยวเดินไปข้าวหอมราตรีครับไอ้รวงเล็กเม็ดยาวอ่ะ โอ้ยไม่ค่อยจะดี เลยครับ เดินมาส่งนอกทางเล็กครับพวกล้อเข้าไม่ได้มิน ปีครับแล้วเมื่อคืนฝนตกด้วยเดี๋ยวไปเสี่ยงคว่ำเสี่ยงอะไรอีก นะอุ้มแรกเดินออกมาส่งแล้วนะครับ แต่ข้าวเหลืองสวยดีจังเลยครับ ดูครับลุงน้อยมาแล้วนุ่น พี่พงษ์ มีติดสายไฟนิดหน่อย เดี๋ยวกว้างให้แป๊บนึง เอาเฮ้ย แหม่ แอนลืมว่าโมงหน้าไว้ที่บ้าน นี่ดูข้าวสวยกิ๊บเลย ก็นี่นะครับพี่ยิ้มมาเที่ยวด้วย ว่างว่าง เป็นน้ำหวานครับทีแรกคิดว่านาดำ ยิ้มบ้านเขายังไม่มีงานนะครับ วันนี้เราเกี่ยวสองแปลงวันนี้ของลุงน้อย เขาบอกว่าเกี่ยวสักประมาณเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวแค่เห็นที่เหลืองๆอยู่แค่นี้ครับเนี่ย นี่ครับ โอ้มีเมล็ด รีบดำแต่ละแม่เหลืองดีจัง เนี่ยดกครับข้าวอันนี้เม็ดเป็นปึกเลยนี่ มายิ่งมาได้ยิ่งดีครับนี่ รวงเป็นรวงเลยครับเป็นตุ้มตุ้มเลยอะเป็นก้อนเลยอะ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้าวไหล โอ้ ดูไหลดิ นี่ เป็นตันจิลิ <laughs> แต่โอ้โหไหลบึ้มบึ้มบึ้มเลย ไหลบึ้มเทน้ำเทท่าเลยครับ ข้าวดีนะพี่เนาะ เป็นปั้นเลยอ่ะ ยอดข้าว ดูตรงมีแต่รวงแล้วพี่ ยกสูงกันนี่หน่อยก็ได้พี่ ค่อยๆไปครับเม็ดเขาดก ไหลเนี่ย เอาเรื่อง เดี๋ยวแป๊บเดียวเป็นเกียร์แล้วครับ ก็นี่ครับเดี๋ยวอันนี้สิบแปดไร่นะครับเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเราจะเกี่ยวอีกสิบแปดไร่ นี่ครับ อันเนี้ยดีกว่าอันบน อันบนเนี่ยสิบสามไร่นะครับ ได้ไปกี่อุ้มโลไม่รู้เนี่ยมัวคุยกับเขาเดี๋ยวเราจะดูแปลงร่างครับเน้นๆใส่ท่อแตก เดี๋ยวเราไปขายข้าวนะครับ ไปท่าเสียพันวัดหาดนะครับ นี่ฮะนี่ แน่นตึกเลยนี่ นี่ครับโคตรดีเลยฮะ อันนี้ของลูกชายเขา น้ำหนักมันดีแล้วข้าวเนี่ยเนาะ ห้าอุ้มเลยครับไม่หมดนะครับเดี๋ยวเกี่ยวรวมก็ลูกชายเขาเลย นี่แยกไปก่อนของน้อยเขาสิบสามไร่ของนาสิบแปด แล้วเที่ยวเดียวเขาไม่หมดเลย เดี๋ยวไปขายเสียพันครับ
ถามไปก่อนเดี๋ยวให้ตามตามไปเลย
อืม ครับ ครับดูนะแม่แก่เทเสร็จแล้ว เดินเข้าไปซักต่อครับ อีก อีก โอ้ เต็มพอดีพอดีอ่ะเนาะ
วิ่งโน่นใช่ป่ะ
อืม
ก็เหลือวิ่งโน่นวิ่งเดียวใช่ไหม
ไม่หมด
หมด
<laughs> เหมารวมเลย ครับเต็มพอดีฮะอืม
เป็นถนนเก่า
อ่า โอ้โหเจ้าแรกเลยเนี่ยลุงน้อยเราอะ
โน่นโน่นโน่นแรกไหนนั่นมาก่อน
โอ้มาแล้วเหรอโอ้มีหน่อยเดียวเรากองเดียวใหญ่เขาเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้เราต้องลำดับสองจริงต้องหนึ่ง
นะครับถึงท่าแล้ว
ยกคันนะนะลุงนก
ยกกันเหรอ
แหม แบบนี้นะ
เดี๋ยวเราตกศูนย์
ต้องรับมุกก่อนครับ เป็นอะไรไม่เคยยี่สิบ
นะ
มันแค่ร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบหก
ถือว่าสองจุดนึงนะเนี่ย
อืม
หรอ
เนี่ย
ผมว่าสู้หอมพวงไม่ได้
เย็นไม่ได้มาเลย
นะครับ พี่ก็ว่าถ้าเกิดดีๆกำรวมต้องได้ร้อยสามสิบ
วานมาเย็นอ่ะ
ถ้าน้ำหนักดีๆอ่ะ มีร้อยยี่สิบห้า
โอ้โห ของอาน้อยลากมาหอมพวงความชื้นยี่แปดจุดห้า
<laughs> ทีแล้วเขาคุยราคากันอยู่ครับ
แล้วรวมร้อยยี่สิบห้า
ไปครับโอเคครับ ก็สรุปราคาอยู่ที่เจ็ดพันเจ็ดพันเก้านะ เหมาไปเลย โอ้ รถตักเขาบีบแต่บอกนะให้เทตรงนั้น
เดี๋ยวไหนอ่ะ เดี๋ยวไหน
อื
อ๋อ
อ เออเนียนๆเลย ข้าวเหลืองสวยนะ อืม เออ นี่ครับแล้วก็เสยข้าว ขึ้นฟองนะนี่
ใช่
โอ้ยสิบเกียนเก้าสิบขาดสิบถังก็สิบเอ็ดเกียน ได้ราคา เจ็ดเก้าอ่ะ อืม
ก็เหมาเหมาทั้งหมด
เหมาเหมารวมทั้งหมดเลยตีทีเดียวแล้วก็ไม่ตีละ เกือบสิบเอ็ดแล้ว อ้าวตาจ่อยขับรถพี่นาค
ผมเชื่อ
ก็โอเคครับตอนนี้เต็มครับ แปลงเนี่ยสิบสามไร่นะครับมีสิบห้าเกียร์นะครับ เพราะว่าเราได้ไป เกือบสิบเอ็ดแล้วขาดสิบถัง นะ แล้วก็นู้นก็โผล่ เดี๋ยวนะฮะ ก็เดี๋ยวคันนี้ ก็ได้โผล่น่าจะอยู่ในเกณฑ์สิบเอ็ดได้ไปสิบเอ็ดแล้วอะ สิบสองสิบสาม สี่ รวมสิบห้าตันนะครับ แล้วเดี๋ยวอีกแปลงหนึ่งสิบแปดไร่นะครับแปลงนี้ดีกว่าของลุงน้อยนะดูดีกว่าเลยนะครับแน่นตึกเลยของของหนา ผมว่าน่าจะมียี่สิบเกียนขึ้นอ่ะสิบแปดไร่อ่ะเดี๋ยวไงเดี๋ยวรอชม เอาเลยครับเดี๋ยวเราลงเกี่ยวแปลงนี้แล้วสิบแปดไร่ หว่านปุ๋ยไปสิบแปดลูกครับ เก้าสิบสามวัน
ฮะ
เยี่ยมกินข้าวพี่
ว่าแน่นเปล่าไม่รู้จะหลุดเปล่าไม่รู้ จะหลุดเปล่าไม่รู้ มันงอไม่พับด้วยอ่ะ
นะครับ อันนี้ก็ต้นสดหน่อย แต่รวง รวงดีครับรวงเหลืองดี ปั้นเลยอ่ะ สามคันครับพับเดียว แปดไร่ นี่ก็เปลี่ยนกันกินข้าวกลางวันแล้วนะครับ โอ้คือผมโผล่เลยครับเกี่ยวแป๊บเดียวเอง นี่ฮะ รวงก็ดีครับเม็ด ดกครับ นี่ครับเดี๋ยวพามาดูกระทงนี้โอ้กระทงนี้ดีกว่าอีกอะ ดีกว่าอันที่เราดูเมื่อกี้นี้นะครับเนี่ย เป็นปึกเลย นี่ครับเป็นแผ่นเลยครับ แน่น พาชมแปลงนานี่ครับอันนี้ที่ล้มนี่ รวงเป็นรวงเลย นี่ ดีจริงๆนี่ครับ เขาทำดีแต่เราจะทำดีแบบเขาไหมเนี่ย ไฟนี้ผมก็ลงเบอร์ยี่สิบนะฮะ ทำนาดำอ่ะ แต่นี่เขานาหวาน ยอดเลย พี่พงษ์จะมาถึงหัวนี้ไหมเนี่ย โอ้ โผล่เยอะแล้วครับนะอันเนี้ยยาวครับกระทงเนี้ยที่พี่พงษ์ลงไปกันนู่นน่ะ ล้นซะมั้ง หันมองแล้วเอ้าคะเนเอาเองนะลูกพี่ โอ้ช่างตีจะโผล่แล้ว ทำไมดีจังเล่า <laughs> เจ้าของนาบอกว่าได้ดีได้ไร่ละเกียนก็ไม่เคยได้สักทีนะครับแต่ทำมาแปลงเนี้ย ได้เต็มที่ก็สิบเจ็ดกว่าๆแล้วไงแหละที่เขาบอกกับผมนะ มีไฟนี้แหละเกินนาแน่ไม่ต้องกลัว ไหลบึ้มบึ้มบึ้มขนาดนั้นน่ะ ครับดูไหลครับ ยันท่อเลยอ่ะ เฮ้ย ข้าวไหล โอ้ ไหลดีครับ นี่ครับ เห็นไหม <laughs> บอกแล้วพี่บงต้องเกี่ยวขึ้นมาเห็นปะไปไม่ได้ครับ ผมก็เหอต้องหัดเดินตัวเปล่ามานะเพราะพี่เขาเกี่ยวมาเต็มเขาไม่ได้เกี่ยวมาครึ่งปาก จริงๆต้องเกี่ยวมาครึ่งปากครับ จะได้ไม่ต้องเดินตัวเปล่า เนี่ยกูไหล สุดยอดครับ โอ้เป็นไรวะนะเดี๋ยวเนี่ยเขาเจ้าสี่โผล่แล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวลงก่อนเดี๋ยวดูพี่พงก่อน เวลาอัด
ไหลดีจัด
ไหลดีจัง <laughs>
แต่ไม่พอเลยวะ
เกี่ยวจะหมดเปล่าพี่
ไม่ใช่
ร้านเกี่ยวไปแล้วเนี่ย นี่ เอาละเต็มไปแล้วช่างสี่ก็เต็ม ก็คันไม่แก่เราก็โผล่แล้วครับ ก็เขาเหมารวมราคาไว้แล้วครับเจ็ดพันเก้านะฮะ ไปครับ สองอุ้มเต็มเต็ม เหลือไม่ใช่น้อยครับ เดี๋ยวลุงน้อยมาแล้วนะครับนู่นอยู่นู่น นู่น เต็มแล้วอ่ะ อุ้มสามครับ เกียร์ไปแล้ว นี่ครับเทเสร็จแล้วนะครับ เหลือเยอะอ่ะ เดี๋ยวเร่งสายพานกัน สายพานหย่อน เปลี่ยนสายพานเอาสายพานออก
แข่งนะ
อยู่ในสุด
นะ
อ่ะ เลียตู้หน่อยดิ
เลียหน่อย
เดี๋ยวตู้แล้วมันจะกดไง
เลียเลีย เลียหน่อย เลียหน่อยดู
แต่เชือกมันลังอยู่ดิ
เลีย
เอา
เลียเลีย
เดี๋ยวมันก็จะติดเลย
เลีย
เบาเบาเบาหลุดออกมาแล้ว ออกมาแล้วเดี๋ยวใส่แล้วก็
เบอร์อะไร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 
ยัดใส่พานเข้าไปร้อยสามหก
เบอร์สามหก
ฮะ
เบอร์สามหก
เอาไว้เอาไว้
เดี๋ยวยัดเข้าไป
มันไม่มียางแล้วอ่ะบอง
ฮะ
ดึงได้
จุดหนังหนักนะ
ใส่ได้ติดทางหน้าได้
ดึงหางหน้าก็
เราซัดออกมาจากข้างในเดี๋ยวใส่แล้วก็หนีบเข้าไปแหละไวไม่ต้องมาแกะมันถอด
มานึกมาได้แค่พัน
ไอ้สองเส้นนี้เอาออกก็ได้มั้งเกะกะ
ดูหลายเครื่องอ่ะ เฮ้ยเปลี่ยนไอ้เส้นนี้ไปเลย
นี่
ไอ้เส้นนี้ไว้ ไอ้ได้ตัวเครื่องนี้ไว้
ไม่ว่างคุยแก
ไม่ได้มานู่นแล้วนู่นนู่นนู่น
แกก็รีบกลับไปเลยปะ
อย่าชักช้า
ไม่อยากจะช้าแต่มันจำเป็นต้องช้า
พี่น้อยบอก เฮ้ยเล็งๆมึงหน่อยเลย
ติดน็อตอ่ะ ติดน็อตจำมันอ่ะ
นะ
น้อยบอกเฮ้ยเล็งๆมึงหน่อยเลย มันมาอีกแล้วอ่ะ
มันเล่นอยู่แล้วเล่นไม่ได้
เอาเอาดิ
นะ ยัง
เอา
ใจว่ะ
ยัง
ไหน
เปลี่ยนทีกี่เส้นอ่ะ
ไหนไหนเส้นเดียว
อีกทีอีกที
ไหน
พอ
อ่าไปบิดบิด
แต่อีกที พอ
พอพอ
เดี๋ยวใส่พานนี่ผิด เอาเอาแตก
ไล่หลายรอบ
ตอนแรกก็ไม่ผ่าน
โอเคครับใส่เข้าไปแล้ว เสร็จแล้วก็เดี๋ยวใส่นี่แป๊บเดียวเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแล้วดู
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเขาลองยัง
ยังเอา
อ๋อ นะครับเสร็จเรียบร้อยครับไม่ต้องเสียเวลาถอดนะฮะก็
โอ้ตาได้อะไรล่ะ
เอาเทคนิคนี้ไปใช้กันได้ครับ
รถไทยก็ดิ
รวดเร็วฮะ
ไม่น่าเหงาอ่ะ
ไป อันนี้กลับมาเกี่ยวอีกก็ถ้าชุดนี้ไปก็คือหกอุ้ม ถ้าชุดนี้ไปเทอีกนะครับ อืม นี่ครับ
แล้วยังขี่อยู่ป่ะมอไซค์พี่อ่ะ
สิบสามไร่ได้ไปสิบสี่เกียนแปดสิบเหรอนะ
ม่วงเครื่องสองสุดติด
แปดสิบสอง
อ้าวติดไปละขี่เมฆดีวะนะ
นี่ เจ้ามาเช้าเลยครับของลุงน้อยอ่ะ สุดยอด
โอ้เฮ้ยรอยนั้นหยุดก่อน
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเจ้านี้
เอาไอ้นั่นไปเลยนะเฮ้ยไปเลย
ได้เท่าไหร่นะครับ ไปเดี๋ยวห้าอุ้มไปขายก่อนอันนี้อุ้มที่หกจะโผล่แล้ว เดี๋ยวขึ้นขึ้นไปเทเลย ผมจะมาเด็ก
อยู่เรา
เย็บ ไหนอมลูกอมยังไง โอ้โห ดุนให้เม็ดแตกดุนไม่ละลายเลยเหรอ เออ
แช่น้ำไม่ละลายแต่โดนลิ้นละลาย
นี่โดนนี้ละลาย ก็นี้อุ้มที่ห้าครับห้าอุ้มหกอุ้มเจ็ดแปด มีสิบถึงเก้าอุ้มเดี๋ยวดูฮะ แต่แปดอุ้มตายราบอยู่แล้วทั้งหมดนะถ้ากลับมาเกี่ยวอีกอ่ะ เดี๋ยวชุดเนี้ย ชุดเนี้ยหกอุ้มแล้ว เด้ไป
มันแล้ว
น็อตลิ้นขาด ใส่แป๊มโอ้โหวันนี้หลายเรื่อง
หาย
ตีหุ่นก็ยีเบ็ดเลยดิ
เนี่ยรูเขาเนี่ยเดี๋ยวใส่แป๊บเดียว นั่นแหละ ขาด อุ้ยเป็นไง <laughs> ลอยจริงนี่ ง่ายครับแป๊บเดียว คลิปล็อกหนีบโอ้ เนี่ยหนีบลิ้นแล้วก็ใส่น็อต
กี่ร้องป่ะ
หนีบพวกนี้เลยไม่ต้องละ
ได้ชอบมง
หลุดแล้ว หนีบเออ และ น็อตแย่
ลองยัดดิ อยู่ไหนวะน่ะ
เห็นป่ะพี่ง่ายสุดแล้วถอดมองออกมาให้แล้ว เออและ โอเคขาหนีบ
เฮ้ยมันตัวเดียวไม่ใช่ไง
สามตัว
ตามปะวะ
ไปตามอ่ะพี่
ไม่แต่แปดบาทเป็นที่ดีอ่ะ
โอเคครับใส่มาแล้วสามตัว ตอนนี้เทมาแล้วคันนี้เต็มรอครับอันนี้อุ้มที่หก เจ็ดแปดเริ่มเกี่ยวโอ้ใส่ปองเลย เอ๊บเอ้า
เฮ้ยเร็ว
ยัดเข้าไปครับมีลิ้นแล้วก็ใส่น็อตล็อกตัวหนึ่งเบอร์สิบเจ็ด
เฮ้ย
โอ้
หลายคนไม่ได้ว่ะ
ใส่เข้าไปเลย
เลยอะ
เหมือนวันนี้แข่งกันแข่งกันเสียเลยนะ <laughs> ลึกอีกเออนะโอ้
ผมว่าอย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวใส่น็อตล็อก
ไม่มาแล้ว
อ่าเสร็จแล้ว
เอาแล้วราคาไปแล้วเหรอ
รถคันนี้ไปเลย
ฮะ
ไปไปเลยสองคัน
เขาไปขายข้าวแล้วเกี่ยวล้อ
ไปแล้ว
คันนี้ไปแล้วกลับมา
เสร็จแล้วครับ
พลาดเลย
เดี๋ยวต้องดูก่อนมันเหลือเยอะ
ไป เสียเดินมาเขาบอกเสียงอะไรมาดังแทงแทงแทงแสดงว่าลิ้นหลุดตั้งแต่ตอนเกี่ยวแล้ว แต่ทีนี้พอฟางนั่นนะปลายเหล็กเขาอ่อนก็เลยไม่ไม่ได้มีแง่เกาะก็เลยไม่ได้อัดตูด โอ้โห นู่นครับแปดอุ้ม นี่ที่เหลือนี่คืออุ้มที่เก้าน่าจะได้เก้าอุ้ม โอ้โหนู่นแปะเลยฮะ สุดจัดสุดจัด ก็นี่ครับ แปดอุ้มนะฮะเดินออกไปส่งแล้วนู่นคาอยู่นู่นแล้วนี่ตะลืออุ้มที่แปด แล้วลือบอกว่าอีกอุ้มเดียวไม่หมดอ่ะเก้าอุ้มบอกต้องเข้ามาสองคันครับ ให้มาช่วยกันเกี่ยวแล้วก็ออกไปพร้อมกัน แล้วก็เดี๋ยวรอฟังเลยครับว่าได้เท่าไหร่แต่ก็ดีแน่ ทะลุเป้าเลยอ่ะหนาบอกไม่เคยได้อ่ะไล่ละเกียนก็ไม่เคย มีไฟนี้ ชดเชยเกินนาซะเลย จะได้อยู่ประจำก็สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบห้าสิบหกสิบสี่อยู่เงี้ยครับ ไฟนี้สุดยอดเลย จัดเบอร์ยี่สิบไป มาแล้วครับคันนี้อุ้มที่เก้าเลยครับ ที่เข้ามาเกี่ยว อ่าแล้วก็โน่นอีกคันหนึ่งเดินเข้ามาช่วยเกี่ยวกลัวอุ้มหนึ่งกลัวไม่หมด ข้าวดี ไปลุย ดีจริงๆครับ ข้าวชุดนี้ ครับเสร็จแล้วนะครับช่างตีได้มา เกือบโพ ดูครับ ได้มาครึ่งอุ้ม ประมาณเกียร์กว่า คันนี้ก็ เกียร์กว่า ตีว่า ใกล้เคียง ตีว่าอ่ะสองเกียร์ห้าสิบตายราบครับเนี่ยสองคันเนี้ย เราตีแค่นั้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้เดี๋ยวรอถามลุงน้อยนะครับว่าได้ราคาเท่าไหร่นะเอ้ยว่าได้น้ำหนักทั้งหมดอ่ะกี่เกียน แล้วก็เดี๋ยวปิดคลิปกัน อะไรครับ นี่ครับ เที่ยวแรกที่เขาไปขายก็ได้สิบเอ็ดเกียนนะครับ เที่ยวเนี้ยเที่ยวแรกของนาแปลงเนี้ยนะครับของเจ้าเนี้ยของลูกชายเขาอ่ะก็ได้สิบเอ็ดเกียน แล้วก็บนรถเทไปแล้วสามอุ้มสี่โอ้ ผมยี่สิบเกียนนะเนียนๆนะน่าจะได้ โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวยังไง ลองน้อยไปขายแล้วมาสอบถามเดี๋ยวผมจะไปเกี่ยวอีกแปลงหนึ่งแต่ขอไปอีกคลิปหนึ่งนะครับ อีกแปลงก็เอ่อเป็นข้าวพะเนะ ห้าเจ็ดอะที่ว่าเหลือจากวันนั้นนะครับแปดไร่เดี๋ยวไปดูจะได้เท่าไหร่ โอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแจ้งที่ชื่อคลิปนะครับ ว่าได้ราคาเท่าไหร่ ไม่ใช่ราคาเท่าไหร่โอ้เขาจะพูดผิด ว่าได้ทั้งหมดกี่ตันนะครับแปลงเนี้ยสิบแปดไร่อ่ะ แปลงสิบห้าไอ้แปลงสิบสามไร่เรารู้แล้วนะครับว่าได้ เกือบสิบห้าเกียน โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามการติดตามช่องผมด้วยแล้วก็ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปนะครับสวัสดีครับ